แล้วอีกอย่างหนึ่งฮะกำเลี้ยวฮะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ว่าผู้หญิงตัดง่ายนะฮะหรือว่าผู้แก่ผู้เฒ่า หรือว่าวัยเกษียณนะฮะชอบมาก ลำพังแค่ สตาร์ท อย่างเดียวไม่พอนะครับต้องมีระบบกำเลี้ยวด้วยถึงจะเอาอยู่นะฮะ ปกตินะครับการออกตัวรถจะใช้เกียร์1หรือว่าเกียร์2ก็ได้ แต่ตอนนี้นะครับผมจะใช้เกียร์3ในการออกตัวนะครับต้องการแรงๆนะครับต้องการ hardcore สวัสดีครับดูดีการเกษตรวันนี้นะครับเรามาอยู่บ้านสวนเรามาเป็นชาวสวนปกติก็เป็นชาวสวนชาวไร่ชาวนาอยู่แล้วนะฮะ วันนี้เราจะมา ตัดหญ้านะครับในสนามหญ้าเล็กๆนะครับหลังฝนตกเมื่อคืน เราจะเอารถตัดหญ้าใบวายรุ่น Pro ของเรานะครับจะเป็นรุ่นท็อปสุดของเราก็คือรุ่น G50 Pro ก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ สภาพ สนามหญ้าตรงนี้นะครับพื้นดินตรงนี้เมื่อคืนฝนตกหนักก็จะมีน้ำท่วมขังนะฮะอย่างนี้ฮะ น้ำท่วมขัง ส่วนด้านนี้แน่นอนฮะหลังฝนตก พื้นดินชื้นนะครับ ส่วนหญ้า ตรงนี้ครับ ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าจะมีอุปสรรคก็คือน้ำ มีน้ำแล้วก็พื้นดินแฉะนะครับเปียก แต่ว่าถ้าเราเอารถตัดหญ้าใบวายนะครับรุ่น Pro ของเรา ปัญหาที่ว่ารถจะติด รถจะจมโคลนจมน้ำนะครับ ก็ตัดปัญหาได้เลยฮะ มาดูสเปคนะครับที่บอกไปตัวนี้เป็น G50 Pro จุดเด่นของเขานะครับมาเริ่มต้นตรงล้อกันก่อนนะฮะนี่ฮะ ล้อใหญ่ขึ้นจากรุ่นธรรมดานะครับ มีแค่10เซนหน้าตัดนะครับ10เซนหรือกว้างอยู่ที่4นิ้ว มาขยับเป็น อยู่ที่14เซนนะครับหรือว่าประมาณ6นิ้วนะฮะเนี่ยฮะกว้าง ตัดหญ้านะครับสภาพที่หลังฝนตกหรือว่ามีน้ำขังท่วมขังนะฮะตัวนี้ก็จะไปได้ดี ส่วน ไฮไลท์ที่2นะครับจุดเด่นก็คือตัวนี้ฮะ จะมีกำเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา กำซ้ายเลี้ยวซ้ายกำขวาเลี้ยวขวา เราไม่ต้องไปดันไปผลักมากนะครับกำเลี้ยวก็เลี้ยวได้เลยคือจะผ่อนแรงได้เยอะนะฮะถ้าเป็นแบบพื้นที่อย่างนี้ต้องเลี้ยวบ่อยอย่างนี้ฮะ ต้องมีกำเลี้ยวนะครับ ถึงจะเอาอยู่ แต่ว่าถ้าไม่มีระบบกำเลี้ยว มันก็จะดีในทางตรงนะครับ หมายถึงว่าตัดทางตรงไม่ค่อยเลี้ยวก็ได้ แต่ว่าจะหนักตอนที่ตีวงกลมนะครับ หรือว่า ตัดทรงตามพุ่มไม้ตรงนี้นะฮะตัวไม่มีกำเลี้ยวจะยาก แต่ว่ามีกำเลี้ยวตัดปัญหาได้เลยนะครับ จุดเด่นที่3นะครับนี่ฮะเกียร์ลูกใหม่ของเรานะฮะ จะมีทั้งหมด4เกียร์เดินหน้า3เกียร์ ถอยหลัง1เกียร์ ข้อดียังไงฮะมี3เกียร์ถ้าเป็นพื้นที่ แคบๆนะครับ หรือว่าใต้พุ่มไม้ หรือว่าหญ้าสูง หรือว่าพื้นดินเป็นเนิน พื้นดินไม่เสมอ เป็นน้ำหรือว่าขอบสระนะครับเราก็เล่นเกียร์หนึ่ง ถ้าเป็นแบบพื้นที่โล่งๆนะครับ ไม่มีต้นไม้ไม่ได้ซอกแซกอะไร แล้วก็เล่นเกียร์2ส่วนเกียร์3ก็ยังตัดได้นะครับ เขาจะ วิ่งเร็วนะครับ ตัดเร็ว แต่ว่า หญ้าไม่สูงมากนะครับ ใส่เกียร์3แล้วก็เกียร์3เขาจะเผื่อไว้สำหรับการเดินทางออกจากไร่ออกจากสวนนะครับ หมายถึงว่าเขาจะวิ่งเร็วนะฮะถ้า เร่งเครื่องเต็มที่เขาจะวิ่งเร็วเหมือนเราวิ่งจ็อกกิ้งนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทดสอบทดลองนะครับ ความเร็วระบบเกียร์ว่าเกียร์1ช้ายังไง เกียร์2เร็วยังไง เกียร์3วิ่งยังไงนะครับ เราจะให้เห็นภาพเลย ส่วนหน้าตัดตรงนี้นะครับ G50 Pro หน้าตัด 50 เซนนะครับคำว่าหน้าตัด 50 เซนก็คือนี่ฮะส่วนที่เขาตัด หน้ากว้างก็จะอยู่ที่ บวกได้เลยนะฮะซุ้มสายพานตรงนี้ จะอยู่ที่ 10 เซน ก็บวกเป็น 60 เซนหน้าตัด แต่ว่าตัวนี้ยางใหญ่นะฮะมันก็จะโผล่มาเห็นไหมฮะ โผล่ออกมา ก็อยู่ที่ขอบยางนะครับ อยู่ที่ 70 เซน เคลียร์นอกนะฮะ จากจุดนี้มาจุดนี้ ส่วนระบบแฮนด์ ตัวนี้ฮะสามารถหมุน 360 องศา แล้วก็ปรับขึ้นลงตามสรีระแต่ละบุคคลนะฮะว่าสูงว่าต่ำ ส่วนคันนี้นะฮะการสตาร์ทด้วยสวิตช์กุญแจ ก็บิดก็ติดได้เลย แต่ว่าถ้าลูกค้าไม่สตาร์ทกุญแจ ลูกค้าก็สามารถแบบเชือกกระตุกดึงได้ หมายถึงว่าถ้าลูกค้าเลือกเอาแบบสวิตช์กุญแจ ก็สามารถสตาร์ท2ระบบ ระบบที่ 1 ก็คือดึงสตาร์ทเชือกกระตุกดึงยังคงเดิมนะครับ แล้วก็สวิตช์กุญแจเพื่อจะให้ผู้หญิงใช้ได้ง่ายนะครับ มีสวิตช์กุญแจ แล้วอีกอย่างหนึ่งฮะกำเลี้ยวฮะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ว่าผู้หญิงตัดง่ายนะฮะหรือว่าผู้แก่ผู้เฒ่า หรือว่าวัยเกษียณนะฮะชอบมาก ลำพังแค่ สตาร์ท อย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องมีระบบกำเลี้ยวด้วย ถึงจะเอาอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองกันก่อนนะฮะว่าพื้นที่เล็กๆตรงนี้ จะตัดเป็นยังไงบ้างนะครับหญ้าไม่สูงเพราะเป็นสนามหญ้าที่ผมบอกไปนะครับ ส่วนนี้จะเป็นน้ำที่ขังนะครับ น้ำขังเลยเนี่ยฮะประมาณนี้ทรงหน้านู้นก็เหมือนกันครับ ทีนี้นะครับเราจะมาใช้งานเราจะใช้เกียร์2ในการตัดหญ้าพวกนี้ การสตาร์ทไม่มีอะไรมากนะฮะ ถ้าเป็นเครื่องใหม่ๆยังไม่เคยสตาร์ทมา on ก่อนนะครับตัวนี้เรา off ไว้อยู่กด on เติมคันเร่งสัก 20% นะครับโดยประมาณนะเติมคันเร่งปิดโช้คมาด้านนี้ ถ้าเราสตาร์ทเครื่องตอนเช้านะครับปิดโช้คแล้วก็สตาร์ทติดเปิดโช้ค เนี่ยกดสวิตช์ตรงนี้ได้เลย เติมคันเร่งตรงนี้นะก่อนที่เราจะตัด ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวให้หัวตัดทำงานนะครับ ตัวโรตารี่ใบวายหมุนแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวรถเดิน เราเข้าเกียร์ไว้อยู่ที่เกียร์2นะครับ นี่เราใช้เกียร์2นะครับเราจะลดมาเกียร์1เพราะว่าเกียร์2มันเร็วเกินไปกับพื้นที่เล็กๆนะครับ แล้วก็ตบออก มาด้านนี้นะครับเกียร์1เกียร์1เขาช้านะครับ พวกนี้จะเป็นเศษไม้ที่เผานะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะฮะเราจะไปตัดมัน ตัดรอบๆเป็นวงกลมนะครับ ถ้าพื้นที่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นซอกแซกแล้วก็เป็นเนิน แล้วก็ลงเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์ช้าเข้าไว้ตบมาด้านขวาสุดนะครับ ตรงนี้ฮะเป็นพื้นที่เนิน แล้วก็ใต้ต้นฝรั่งนะครับ เราจะซอกแซกโดยใช้เกียร์หนึ่งนะครับ ถ้าพื้นที่เนินๆอย่างนี้แล้วก็หรือว่าวนตามต้นไม้นะครับ ตัวบอกหมดนะฮะจะเป็นเกียร์หนึ่ง นะเดินช้าๆนะครับ ค่อยกินไป รุ่นที่เรามาตัดนะครับ จะเป็นรุ่น G50 Pro นะฮะ รุ่นท็อปสุดของเรา เกียร์เดินหน้า 3 ถอยหลัง 1 นะครับ ล้อใหญ่ล้อโต ลุยน้ำแฉะๆได้ดีนะครับ พื้นที่เปียกๆอย่างนี้ ถ้าจะเป็นล้อธรรมดาแน่นอนครับ ไปไม่ได้นะครับ นั่นคือจุดจบ การตัดหญ้าเราไม่ใช่ว่าตัดหน้าแล้งนะครับ อย่าลืมเราตัดหน้าฝน เอาตัวนี้อยู่นะครับ G50 Pro ส่วนล้อหน้านะครับ มาดูฮะ เห็นนะฮะ ถ้าเปียกอย่างนี้มันจะมีฝาครอบลูกปืนให้เรา ฝาครอบลูกปืนตรงนี้ กันน้ำกันอะไรเข้าไปนะกันฝุ่นเข้าไปกันดินเข้าไปเนี่ยแค่นี้ดินก็เต็มแล้วครับถ้าไม่มีก็ลูกปืนจะไปเร็วนะฮะ ส่วนด้านนี้ จะมีฝาครอบลูกปืนนะฮะซีลอีกทีหนึ่ง รอดูฮะไปได้นะครับ ตัดหญ้าหลังฝนตกอย่างนี้นะครับ สภาพอย่างนี้เลย